ที่ห้องประชุมคำชะโนดชั้น 2 อาคาร 2 ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมศูนย์ปฏิบัติการจังหวัดครั้งที่ 72/2564 ติดตามการแก้ไขปัญหาให้ประชาชนในพื้นที่ 20 อำเภอ ซึ่งเป็นการประชุมผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลเพื่อประสาน เร่งรัด และติดตามการปฏิบัติงานกับนายอำเภอ 20 อำเภอ โดยในการประชุมในวันนี้ได้มีข้อสั่งการให้ทุกอำเภอบูรณาการเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อสม ปูพรมประชาสัมพันธ์และเปิดรับการจองคิวเข้ารับการฉีดวัคซีนในกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุและผู้ป่วยเรื้อรัง 7 โรค ซึ่งจัดให้มีการลงทะเบียนผ่านแอปหมอชนะ อสม และโรงพยาบาลที่ประชาชนมีประวัติการรักษา พร้อมเปิดให้ลงทะเบียนผ่าน LINE ID @UDHospital เพื่อจองคิวเข้ารับการฉีดวัคซีน ทั้งนี้สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีได้รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดในพื้นที่ วันที่ 10 พฤษภาคม 2564 พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 5 คน สะสม 399 คน มีการเฝ้าระวังผู้เดินทางจากพื้นที่เสี่ยง 274 คน สะสม 22,777 คน เฝ้าระวังครบ 14 วัน 16,495 คน และผู้ที่เดินทางจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 6 จังหวัด และพื้นที่ควบคุมสูงสุด 44 จังหวัดที่ยังกักตัวเฝ้าระวังที่บ้าน 14 วัน 6,282 คน ในการประชุมครั้งนี้ที่ประชุมได้แจ้งถึงประกาศจังหวัดอุดรธานีที่มีการปรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดจาก 50 จังหวัดเหลือ 28 จังหวัด โดยผู้ที่เดินทางมาจาก 28 จังหวัด เมื่อเดินทางเข้ามาจังหวัดอุดรธานี ต้องรายงานตัวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอสม เจ้าหน้าที่สาธารณสุข พร้อมลงทะเบียนโปรแกรม COVID Watch Out และกักตัวที่บ้านเป็นระยะเวลา 14 วัน และให้ไปตรวจหาเชื้อโควิดแบบ Rapid Test ที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน ในขณะที่ผู้ได้เดินทางมาจาก 28 พื้นที่เสี่ยง กรณีได้รับการฉีดวัคซีนครบ 2 เข็ม สามารถเดินทางเข้าพื้นที่โดยไม่ต้องกักตัว